เตียงแทบหัก
นกบิน แล้วก็ถ่ายนี่แบบนี้แล้วก็ พ่อคือเป็นยังไงสาวไปพ่อนะโม
ดูดเจ้า
ไปกินน้ำเด้อ
วุ้น โอ้ยพี่น้องงานนี้มีกรีดอีกแล้ว
โอ้ย
เพลงยังวะกับพองยังงงอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง เบิ่งลูกเบิ่งหลานอันพ่อนแม่เอ้ย <laughs> เออ มื้อนี้นางมาสุดแดงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อ้าวสิคืนแล้วบัดนี้
พ่อพ่อจะเคยยัง
ลันปัด
พ่อในป่าลูกเบิ่งไว้ไว้
พ่อลันปัดพ่อพ่อนี่ แอลลันปัด ไอ้แค่เอาแอลลันปัดนั่นน่ะ
เอาเพลงดังๆเปิดดังๆเขาแน่ โอ้มื้อนี้ใส่ชุดงามน้องเนยพี่น้องรายงานโตก่อน
เอ๊ะ
รายงานโตก่อน สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
โดย
สบายดีป่าลุง
เอาพรพรเฉียวเงินซื้อดีโลนี่
สบาย
ลูกนะแม่พ่อนะแม่
เร็ว ลูกลูกพ่อเด้
เอาเพลงยังเอาเพลงยัง
ลันปัดเขาอ่ะ
เอ อ
เขาเอาแอลลันปัดเขาอ่ะ
เออหมุนโตหมุนโต เออเออ
อย่าไปพ่อน้องนะไอ้ว่าอย่าไปพ่อน้องนะ
เด้เด้มุนโต
เออ
ลูกเต้นนะแม่แล้วสิได้
ไปน้ำกันหุ่น
บ่พอ
เอาเอาเอา
บ่ลูกเต้นนะบ่งามครับบ่ลูกเต้น
ลูกเต้นกันลูกเต้น
นั่น ลูกแล้วแอลลันปัดได้นี่นี่
นั่น
เอาแอลลันปัด
นั่นลูกลูกแม่มลิด เออเออเออ เออเออ อ่ะดาวเจ้าต้องรักเบิ่งเขาดาว เออพ่อดาวมาเบิ่งดอก เพิ่นอายเขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ปึ้งปึ้งเอา บ่แล้วบ่ได้กินดิโดแล้วนะนี่
อันสิ ตัวบ่กินโลดอกก็ได้
แม่ ถามเพิ่น พี่พี่มาเต้นพี่
<laughs>
เดี๋ยวเต้นพี่ยืน
ไปแล้วแม่นี่ลูกกับแม่
ลูกลูกเอาไม่นำก็สิเต้นนำแล้วบัดนี้เอาเอาเออเออ จักว่าเอวคอยเป็นหยัง เออเออคือแล้วครับพ่อเฮ พ่อและแม่เนยหลีด ปักปักปักเลย <laughs> เออ
ทำงานนะพี่แอร์ลันปัด
ลันปัก
เขาเขาโกงนะเขาบอกว่าเขา
เออ
เขาเด็กอะไร
นั่น
เต้นเขาเต้นนะ
ถอดนั่นเนยก่อน ไปหาหมอ
เต้นเต้นทาไหมเต้นทาไหม เร็ว เต้นทาไหมหมดทีละนี่นี่พ่อ
เออเนยคือแล้วเนยนี่ งามงาม
พ่อกันนะ
หมุนโต๊ะหมุนโต๊ะบัดนี้เขาให้หมุนบัดนี้เออคือแล้วคือแล้ว เออเอกนางเอกพรพี่น้องอันนี้คือกองเชียร์ของเรา
ว้า
มวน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 
เต้นแล้วพัวตำปีได้พอบัด
อ่ะดาวเต้นให้เขาเบิ่งดูดาว นั่นนั่นเออเฮ็ดคือพ่อเด้อบัดนี้
พ่อ พ่อแล้วเอาเพลงนี้เด้อพ่อตำปีให้เขา
เออเออ เออ
โอ้ขับเลยนะ
เอาพอแล้วเต้นอีกเต้นให้เขาเบิ่งอีก เออ ดัง
เอาแอลน้ำที่
นั่น
เอาแอลน้
เออ เมื่อพักผ่อนก่อนประชัน
เต้นนี่แล้วเต้นเต้น
เรือคำพองแบบนี้พี่น้องเอ้ย
เต้นนี่ดิ
หมุนแขน
แต่ว่าเห็นนี่เด้มือนะว่าเห็นนี่
จักว่าเอวคอยเป็นหยัง
เต้นเต้นเต้น
อ้าวเดี๋ยวนี้ห้างเครื่องกำลังพักผ่อนพี่น้อง
ลูกนี่แม่เพลงจบแล้วคุณลูกเพลงจบแล้ว
นั่น เด้พอดาวสิมาเต้นให้เบิ่งบาทนี่เอ้า เออ นั่นคือแล้วเขาพองเฮ็ด เออเออ เอาพอดาวเต้นให้เบิ่งทุกเรื่องเลยเต้นข้างนอกก็ได้
พี่พ่อมาแล้วพ่อ
เพื่ออาการสาธุเรา
ฮะ
ลูกพ่อเลยแม่ลิด
พ่อเป็นนะเนาะ
โอ้ย
ถ้าไม่พ่อจะไหม
มือไหนยังพ่อในคอนน่ะเลย
แล้วจะหัวควันหาย
อุ้ยกายยามหัวควันน่ะลิดเอ้ย นั่นเออคักแล้วเห็นคือพ่อพ่องั้น เอาเพลงใหม่เพลงใหม่ปะนี่
ลง
เพลงยังอีกเนาะบาทนี่เอ้า นั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปเที่ยวกับบ่มีหมู่
มีผู้สาวบ่ฮู้ บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนแต่ใส่บอกหักผู้ใดบ่ได้ แม่นสิไล่เว้ามาก็ง่ายสำเร็จมันเอา
โอ้ยเนาะ
เทผู้พาเอาบ่อยู่แห่งเล่นแห่ง
หางเครื่องเฮ็ดอะไรเนย เขาเฮ็ดอันนี้ว่ะโยกข้างหน้าดูโยกข้างหน้า เออ
เต้นเต้น หนึ่งนาทีใช่ไหม ให้เพลงหน้าก่อน
ให้เพลงมาก่อนเนาะเออแม่นแหละ
มันก็เยอะกว่า
<laughs> นั่นหนึ่งนาทีบาทนี่ <laughs> เอาเพลงยังอยากได้เพลงยัง
แม่เอาเพลงนี้
เอาเพลงยังบัดนี้
เต้นเต้น
เออนั่นสายเดียวเลยน้องเนยพอดเอาเอาคำพองเอา
โอ้ยเก่งแล้วเลยนะโอ้บอดเป็นเด้อ
เออเออ นั่นเฮ็ดเป็นเด้อเฮ็ดคือเขาน่ะเฮ็ด
โอ้ย
นั่นนั่น <laughs> อ่ะเฮ็ดคือคำพองเลยคำพองเฮ็ดดูนึงดิ เออเออ
เห็นไหมเนยเห็นนั่นเลยนะเนย เฮ้ยพอแล้วคนมาเห็นแต่ได้แม่แม่
เออ พอเฮ็ดอะไรเออ
พูดเอาอีกแล้วได้
ผู้ผู้จัดการเพลงพี่น้องเอ้ยบ่าวดาว
น่าน่าน่า เพื่อนละพอดเดียว
เออ
ไปเต้นแบบนี้ครับเก่ง
เออ กระพองสิพรแล้วบัดนี้เฮ็ดอีกท่าเก่าเลยพ้อง เออเอ้ยเอ้ย เฮ็ดเฮ็ดมายืคิ้วน้ำยืคิ้วน้ำ
ยืนยืน ลืมแล้ว
ลืม
เดี๋ยวนี่ นี่
เอองามงาม
ทำอย่างไรพ่อเอาเพลงอะไรที่บัวที่ฟังอะไรคิดถึงกันบ้างไหมในใจใจใจมันเป็นอย่างไรแม่ถามเพิ่นนะแม่
อ่ะเพลงใหม่เพลงใหม่ อ่ะ เออน้องหลีเป็นคนสอน
เพลงยังไม่ออกไป
เอาเพลงยังบัดนี้
เด่นได้ดิ
เอาลูกเต้นบัดนี้เอา เพลงคำพองคอมา
โอ้ยบอกเพิ่นเนี่ย
ถ้าเธอนั้นยังไม่เข้าใจ
คำว่ารัก
โอ้ยจะเลิกเริ่มเริ่มจากว่า
<laughs> เฮ็ดไหมเฮ็ดไหมดาวเฮ็ดไหมดูฮะ เออนานดาวเฮ็ดแล้วเอาพอตามน้องบ้องเออ
เอาพ่อหน่อย
เออ
พ่อไม่เอาขอเพลงอะไรด้วยพ่อ
<laughs> แดนแดน
แต่วันคนฟังกันเดียวพ่อ
เพลงยังอีก
กันบ้างไหม
งามพี่น้อง
ใจมันเป็นอย่างไรเด้
น่ะน่ะ
ใจ
นั่นเออ
นี่เพื่อนกันยังเต้นเป็น
เออเออเออ <laughs> เคยทำเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย
นี่มันนะเนาะ
เพื่อนกันยังเต้นเป็นนะเพื่อนเนาะ
แซวแซวอยู่เอาเนยพ่อเนยจะพาไปซื้อขนมนี่
เฮ้ย
เออ
แม่เนาะ
ดันเอาไปนะ เต้นเพื่อนเต้น
เอาใหม่ด้วยนะทำไมเมื่อกี้เห็นไหมด้วย
ฮะ ยังลืมเลยเนี่ย
อ่า
ไม่อยากเอาเพลง ทำมารักมา ไอ้ลีแล้ว
เออนี่เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดดู
เล่นแล้ว
อ้าว
เอ
บ่ทอเนยเถอะเนาะอายเนยเด้
อ จะมาเต้นแข่งกับเนยดีกว่านะ
นะแข่งแข่งก็พันก็ได้นะ
เออ เออเอาวันนี้พี่น้อง นั่นเอาวันนี้
เออแดนจับปัด
นั่นก็มองเห็นแล้วบาทนี่เอาพี่น้อง งานนี้มีเตียงพังเหลือแต่แม่มบาทนี่
นี่เนยกันยังไงเลย
นั่น
เฮ้ยไปเอา
เฮ็ดท่าบางนึงอีนะดาวคักอะไร
ฮะ
เออเออ
เอ้า
นั่นนั่นหุ่นกระพองแหงกวนกว่าหมู่ น่ะนั่น
เอ้ยเอ้ยเนาะ
จับเอานะจับเอา
เอาไหม
พ่อพ่ออีกเลยพ่อ
เออ
เออ
ทำทำเด็กอันนี้เมียงพ่อเป็นไง
เออเอา
ใช้เขียดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพื่อความบันเทิง
ก็ได้เป็นแล้วพร้อม
เออ ซ่อมไว้ก่อนจะฮอดสงกรานต์เด้เฮ้ย
เร็วเร็ว
อืมเออเอาไว้
เก็บเก็บก่อนกางเกงในเก็บก่อนอ่ะ
เออเต้นมาดิ อ่าแม่มลูกเต้นแม่ม
แม่นอยู่บ้าน
อืม เออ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  นั่นพุ่นพุ่นพุ่น
นี่เต้นแบบ
เบิ่งหาเครื่องเขาเต้นอะไรเนย
แล้วเตียง
น่ะ
หัว จะซ้อนทำไหมจะซ้อนเอาเด็กก็ว่ากี่นี่แม่แม่
เออ อย่าลืมเลย
น่ะนาลีแหงเฮ็ดเป็นเอ้า น่ะเขาพ่อแหงใส่ตูดเป็นอีกข้างเดียวอีกเอ้า
ฟังฟังเห็นด้วยฟัง
นั่นนั่นนี่น้อง นั่น
ไอไอเกม
ถ้าตูดถ้าตูด
ใช่เป็นได้
น่าเห็นบ่ล่ะ
นั่นเขาพ่อเฮ็ดถ้าได้ก็เฮ็ดเป็นเด้อ
แม่นอยู่บ่แม่
เออทาไหมทาไหมบัดนี้
ถ้าตูดถ้าตูด
นั่นเอ้าเอ้าเอ้าเอ้ย เนยเนยกับพ่อนงามโอ้
ไม่จะมาเรียน
เออ
เห็นบ่ไหม ใส่ตูดใส่ตูด
ไม่ใช่
ใส่ตูดลง
บังห้ามนี่
เอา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 ไอ้น้องยาวไปยาวไป เอา
ต้นเตียงสิฮะ
ฮะ
จนเตียงสิหัก อืม
ห้ามเต้นห้ามไปใช้ห้ามเต้นแข่งกันกับห้ามนะ
เอาเอา
เต้นแบบสุภาพสุภาพ
แต่ว่าสุภาพสุภาพ
บ่ต้องบ่ต้องไปไหนเลยสุภาพต้องแบบนี้สุภาพ
พูดน่านพูด
สุภาพ อันนี้เต้นอันตอนแรกๆก่อนยังบ่ทันเด็ก
เออ
อ่า
เออเออโดยโดยงาม
เอาบ่ทันเด็ก ไอ้เด็กมาก็โยกกันจักหน่อย
โอ้ยเต้นเลิกมานี่เลิก
เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วนะ
เลิก
ประมาณสามโมง
เลิกแล้วเลิกแล้ว
สิบเอ็ดโมงมานี่
เออ
เอาแพงแล้ว
โอ้ย
สิบเอ็ดโมงกันแล้วไง
เลิก
กำลังคิดได้ที
ล่าสุดเตียงสิหักกันแล้วพี่น้องเลย
เศร้าสองโมงเว้ย เศร้าสองโมง
เออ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  สาวสามโมงวันนี้
ทำมึง
อยากขึ้นนะบัด อยากขึ้นเลยได้ป่ะมันได้ที่เลยได้ไหม
โอ้ยลีดยอมแพ้พ่อวันนี้ ชุดไทยเนยแกงกระมูพี่น้องเอ้ยยังผ่อนยังงอยๆอยู่
นั่นได้บัตร
เอ้าเอ้า
มันจะขาดแล้วพ่อ
เอ้าเอ้าเอ้า ขึ้นกับเจ้านอน
เด็ดด้วยแม่
โย่
เออโอ้ไปตีลังกาอีก
เอาทำเก่าเอาทำเก่าเอายำมาแรง
อันยามมือแรงซ้อมซ้อมอ่ะเตรียมถ้าเตรียมถ้าเตรียม
ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย
โอ้ยพุ่นนะ
อย่าวิ่งครับพ่อ ตกเตียง
ยืดยืดเส้นยืดเส้นไอ้กำลังเตรียม
ไว้เขาแล้วไว้เขาวันนี้ไว้ เออเออเออโอ้ย
ว้าว
อย่าปีนนะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เล่นเลยแบบ สาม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 โมงแล้ว
เออ
ใส่เอ็ดโมง
เอาขาเดียวก็ได้
ใส่เอ็ดโมงแล้วใส่สองโมงแล้ว
เออเต้นขาเดียวก็เป็นบาดนี้เอ้า
เฮ้ย
สามโมงแบบ
อย่างโยกหน้าโยกหลัง
สามโมงก็จะบอก
เฮ้ย
ยกมือได้ไหมตี้เฮ้ยจะเฮ็ดอีหยัง
ยกมือยกมือยกมือนะ
เออ
ยกมือ
เออเออ
เออ
จะพูดแล้ว
ยกมือได้ไหมเนี่ย
โฟกัสที่น้องเนยพี่น้องเอ้ย
โว้ย
งามแฮะ
อย่าปีนนะพ่อจะพูดแล้ว
องมาเป็น
เอออย่าเฮ็ด
ลง
นั่นเที่ยงคืนแล้วบัดนี้
เฮ็ดกูจะช่วยเฮ็ดนี่
ลงไปพ่อเลย ยัยลงลงไปพ่อ
เนยมันชดได้ไหมเอาฝึกเอาขึ้นให้ช้าก่อนนะ
บ่ไหวแล้ว
เอ็ดเคยเขียนเบิด
เออเออเออ
เต้นแบบเซ็กซี่เต้นแบบเซ็กซี่
เออ เออกระพองเอ็ดคักเอ้ย
แล้วสามโมงเต้นเต้นเต้นนักบาทเที่ยงคืนมัน
เอ อหมุนเมืองทาบ่ไปเฮ็ดเป็นคือเด้อ ยอมแพ้เลย พี่น้องสุดๆเธอมีลายทาเด้อ
เธอมีลายถ่ายเธอ
เฮ้ยได้บ้าง เยอะเยอะเยอะ
สอนไหม
เยอะ
<laughs>
หมุนไปแม่หมุนไป เป็นเด้
เอา
เยอะเลย
เอายกซ้ายยกขวา กำลังโอ้ย
โอ้
อย่าปีนนะพ่อ
คนผู้ตีลังกานั่นนี่ก็ได้
อย่าขี้โต๊ะเตียง
ยังไงลงไปพ่อลงมา
อะไร อะไรลงมาลงเลย
เต้นเต้น
อันนี้ก็ออกกำลังกายเลยนะเดี๋ยว การเต้นแฮโลบิกยังเขาเอิ้นว่า
อ้าวหยุดก่อน
โอ้
ปูนนะเช็ดมา
ก่อนพอหยุดก่อนมันไหลเลยวะ
อายุอายุนี่
เอาซะ
เออผู้น้อยแพงให้อยู่ทางหลังเนาะ เอ
ไปไปนาผมไป
อ เอออยู่ทางหน้าเลยเนยเอ้ย
เอาอยู่นานเลย
เก่าเอา
เออ
อ้าวเป็นได้ปะนี่ เออ
ไปไปตายจับ
<laughs> พูดหน้าพูดหน้าพูดหน้าครับพ้องพี่น้อง สุดๆใส่เอวได้เนยใส่เอวใส่เอว
ใส่เอว
ให้
ใส่ตูดใส่ตูด
ไปพุ่นก่อน
คือไม่เห็น
ใส่ตูดใส่ตูด
เสร็จตู้เสร็จตู้
เออ
เต้นเต้นเต้น
คักแล้วคักแล้ว
เวทีเฮาเวทีเฮา
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เอา
เอา
เออเออเออสุดๆพี่น้อง
เตไปเตมาฮอดได้บัดนี้นะ
ขอแล้วขอเพลงอ่ะเด้อเขาจะขอเองเต้นมาที่กันเด้เป็น
เอาพี่น้องมาหอดนี่ก็สมมาพอควรแล้วเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม
บอกไปแหละ
ไปพอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าอ่ะสบายดีงามๆบัดนี้ลาแล้ว
จะมา
สบายดีป่ะลูก
บายไปน้องเลย พาเด็กน้อยอันออกกำลังกาย
ออกกำลังกายยามร้อนๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เตียงแล้วเตียงแล้ว
ป่าลูก
เสียงขึ้นหรอบอก
จ้า
เตียงขึ้นแล้ว เตียงขึ้นแล้ว อ่ะ
เออเออเออ